3-0นะครับประกาศได้เสิร์ฟ
มะขามสืบมาเอา ยกเข้าไปเจ้าต้าว่าไงเตะเรียบร้อยดี เอาเสิร์ฟไปเปิดเอายก เตะเรียบร้อยดีนะครับเจ้าโดบ้านมะขามนะครับเจ้าดีเสิร์ฟมาเจ้าหมุยเปิดเอายกขึ้นไปเจ้าต้าว่าไง เอาเตะดีนะครับ
ยังได้
สมุยเสิร์ฟไปแล้วเจ้าโดเปิด
ลูกเปิดนะครับลูกนี้
ดียกเข้ามาเตะเรียบร้อย เอาเสิร์ฟมานะครับเอาสมุยเปิด
ลูกเสิร์ฟครับ
เจ้าต้าเขียวเบาๆนะครับ
โอ้โหตัดลูกหลัง
เอาเสิร์ฟไปนะครับเอาเสิร์ฟดีเอาเจ้าดียังเปิดได้เจ้าโดเตะเรียบร้อยโอ้โห
ครับคู่ที่2ครับ
นะครับเสิร์ฟมาเจ้าตาเปิดเจ้าสมุยยกเข้าไปเจ้าตาว่าไงเตะเรียบร้อยนะครับ
ครับ ปั๊บดีนะ
เสิร์ฟเข้าไปเอาเจ้าดีเปิดเจ้าดียกขึ้นมาเจ้าโดว่าไงเตะเรียบร้อย ศูนย์นะครับเจ้าดีเสิร์ฟมาเจ้าตาเปิดหัว
เปิดหัวครับ
สมุยยกขึ้นไปเจ้าตาว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับ
ล่อนครับ
เสิร์ฟไปแล้วครับเอาเจ้าดีเอาเจ้าดีแตกแล้วครับเอาแล้วครับ
นะครับ
ทำให้
เอาครับลูกนี้ครับเปิดมา ยกขึ้นมา โอ้โหแบบนี้ครับ
3-1นะครับ
3-1ขอบคุณ FC จากสมุยนะครับ
บ้านมะขามยังนำอยู่นะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าสมุยเปิดเจ้าตะยกเข้าไปว่าไงเตะเรียบร้อย
ลูก
ครับ
สมุยได้เสิร์ฟ
เอาเสิร์ฟไปแล้วครับเจ้าโดเปิด
ง่ายๆครับ
เจ้าดียกขึ้นมาเจ้าโดเตะเอาโดนเกี่ยวโอ้โห
การมาเยือนของมะขามแบบกระทันหันนะ
เอาเสิร์ฟมาแล้วครับเอาเจ้าสมุยเปิดซ้ายยกขวาขึ้นมาเจ้าตะว่าไงเตะโอ้โหเตะดีนะครับเตะฉีกด้วยเสิร์ฟนะครับ1-3เอาเจ้าดีเปิด
โอ้นะครับลูกนี้ ยกขึ้นมา
เจ้าโดว่าไงเขียวเบาๆนะครับ
โอ้เจ้าดีครับ
3-1นะครับเอาเจ้าดีเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟดีด้วยนะครับ เอายังครับเจ้า
โอ้
เอายังแก้ไขได้เจ้าโดยกเข้ามาเตะเอาเรียบร้อยนะครับ
เกี่ยวนะ มะขามขึ้นนำอยู่นะครับ
เอาเปิด
เปิดง่ายๆครับ
สมุยยกขึ้นมาเจ้าต้าเตะเอาเตะห่างนะครับแต่เตะดีด้วยนะครับ เอา
4-4 ครับ
สมุยกำลังจะเสิร์ฟไปนะครับเอาเจ้าดีเปิดยกขึ้นมา
ลูกเสิร์ฟครับ ยกซ้ายครับ
เตะโอ้ยเรียบร้อยดีนะครับ
ยอด ซ้ายขวา เขียนไปใน YouTube นะคัมภีร์ตะกร้อ Channel นะ
4-1นะครับเจ้าดีเสิร์ฟมาแล้วโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ข้ามนะครับ สุดท้ายนะ โด
1-4นะครับ
โด มะขามนะฮะได้ข้ามฟรีนะ
เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิด
หน้าซ้ายครับ
เอายกขึ้นมาเจ้าโดเตะเอาโดนเกี่ยวโอ้โห เย็นสนามครับเอาเสิร์ฟมาเปิด
มะขามได้เสิร์ฟนะโอ้โหลูกนี้ฮะ
สมุยยกขึ้นไปนะครับเจ้าตะแก้ไขไปก่อนเจ้าดีเปิด
โอ้ต่ำครับลูกนี้ครับ ไม่เข้านะฮะ
เจ้าดียกขึ้นมาเจ้าโดเตะเรียบร้อย
มะขาม ไปอีกแล้ว ครับ5 5-1ครับ
5-1เจ้าดีเสิร์ฟมาเจ้าสมุยเปิด
เปลี่ยนมุมเสิร์ฟนะไปแล้วครับ
ยกเข้าไปเจ้าตะเตะดีนะครับโอ้โห1-5นะครับทีมงานพุทธบูชายังตามอยู่นะครับ
1-5ครับ
เสิร์ฟไปเอาเจ้า
โอ้เสิร์ฟ
ดีเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าโดเตะเรียบร้
เสิร์ฟหนักมากเลยครับ
อย
อย่างยูเซอร์ไหนทางแชร์ครับก็จัดไปนะครับแชร์เพจเดียวได้ที่เพจนี้เท่านั้นนะครับ
เสิร์ฟมาเอาเปิดโอ้โหเจ้าดีเสิร์ฟพัดนิดมาเจ้าตะเปิดแตกนะครับ
6-1ครับ กับในฝั่งทนนะมาชมได้นะ
เอาเสิร์ฟมาเจ้าตะเปิดเอายกเข้าไปเจ้าตะว่าไง
บอลน้อย ขอนแก่น ก็
เขียวข้ามไปนะครับโอ้โหแก้ไขดีนะครับ
ต่อคู่ต่อไปนะคู่ต่อไป
เจ้าสมุยเสิร์ฟไปเจ้าปล่อยออกนะครับ
ออกนะครับลูกนี้ครับสมุ
จบดีนะครับหนึ่งประทายเจอกับเจ้าโด้บ้านมะขามนะครับเจ้าโด้คนที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยนะครับ
เสิร์ฟไม่ออกตอนนี้ครับมาเป็นเปลี่ยน
เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าต้าว่าไงเตะดี
เตะ
โอ้
เจ็ดนะ
ครับเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟดีด้วยนะครับโอ้โห
หมดนะครับ ผมจะหมุนกล้องให้ชมนะรอสักครู่นะครับ2-7
เอาเสิร์ฟมา
หน้าขวาอีกแล้วครับโอ้อยู่นะครับ
เปิด โดเตะเรียบเอา
เกี่ยวหลังเท้าเฉยนะฮะ
อันกด ติดตามไว้นะครับทางเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับกดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ จบจากคู่นี้จะเป็นเจ้าโด้เสื้อขาวนะครับจะเดี่ยวกับหนึ่งประทายก่อนนะครับ แล้วค่อยจะเป็นเจ้าบอลน้อยขอนแก่นเจอกับเจ้า
สายแตกอีกครับนี่ครับมาเลยครับ5-7 นะครับ
นิกพุทธบูชา
เปลี่ยนแดนและเสียแต้มเลย3แต้มรวดนะ
4-7นะครับโอ้นะครับ
4-7ครับ มานะฮะลูกเสิร์ฟล้วนๆนะฮะสมุยครับ
ครับเอาเสิร์ฟมาแล้วครับเปิดเอายกยังไม่เสียนะครับ
มาหน้าขวาอีกแล้วครับ ขวานะฮะยกขึ้นมายังไงครับ
สมุยยกเจ้าตะว่าไงเตะโอ้ยได้มาอีกหนึ่งแต้ม
หน้าขวา 2-3ลูกรวดนะ
เป็น 5-7 แล้วครับเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ ไปอยู่ฝั่งนู้นได้มา4แต้มโอ้โห
ตีเสมอนะฮะขออีกแค่1แต้มนะครับ
5-7นะครับเอาเสิร์ฟมา
โอ้ลูกนี้ออกครับ
ลูกออกนะครับโอ้โห
เชื่อมโยงนะครับเคยไปเหมือนกันเคยไปท่าขันยางครับ
เอาละครับดองดี้เสิร์ฟไปนะครับเจ้าสมุยเปิดเจ้าต้ายกเอาแปรข้ามมาก่อนเจ้าโดเปิดหัว
เจ้าสมุย
เจ้าดี้ยกไปเตะเรียบร้อยนะครับ
9
9-5นะครับเจ้าดี้เสิร์ฟไปเจ้าสมุยเปิดเอาแตกนะครับ โอ้โหเจ้าสมุยแตก 10-5นะครับเจ้าดี้เสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟออกนะครับโอ้สองเซตรวดนะครับเอาเจ้าดี้เปิดเจ้าดี้ยกขึ้นไปเจ้าโด้เตะเอา
10-5 ครับ
10-5นะครับเจ้าดีเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟดีด้วย
เสิร์ฟนะฮะ
โอ้โห
ถามผู้คุณ
เอาเปิด
ไปอีกแล้วครับเจ้าสมุยครับ
เอาแต่นะครับ
ดีนะฮะ
12แล้วครับ ทำให้บ้านมะขามขึ้นแท่นไปเลยนะครับตอนนี้
เจมขอบคุณมาก
แต้มเดียวเกมนะครับ
เอกร
12-5เกมไม่เกมเจ้าหมุยเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าตาเตะดีนะครับเอามาแล้วครับอยู่ข้างบนก็ตะกร้อขึ้นมาได้นะครับ ไม่ต้องมีบันไดนะครับตะกร้อมันขึ้นมาเองนะครับเตะหนักๆ
เจ้าสมุยครับโอ้เปิดทิศทางได้ดีครับจังหวะเมื่อกี้ เอาละครับเจ้าปาล์มครับเจ้าตะ เจ้าปาล์มเจ้าตะค่ายของคุณจะเดินก็หา
แล้วก็มีนอกรอบนะฮะเจ้าปาล์ม รอชมนะไม่ใช่คุณเจ้าของรายการนะครับว่าเป็นแค่หน้างานนะ
เอาเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าโดเตะเรียบร้อย
ถึงไม่ถึงนะฮะ
นี่นะครับ ตะกร้อกลมๆ12รูนะครับใครไม่เคยนับว่ามีกี่รูนะครับเข้าไปนับนะครับ
FC จาก
บางคนเตะตะกร้อไม่เคยรู้ว่าตะกร้อมีกี่รูนะครับ เอาละครับจะปิดเกมได้ไม่ได้นะครับ12-5นะครับเจ้าที่เสิร์ฟตัดไปแล้วออก โอเกมครับตะกร้อลงนะครับจบเกมไปแล้วครับ
ยอดนะฮะ
ทีมงานบ้านมะขามเอาชนะ
เจ้าสมุย
สมุยกับตะไปได้ที่13-5นะครับจบเกมไปแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจ
นี่นะครับน้องปาล์มนะครับเนี่ยครับน้องปาล์มนะครับ น้องปาล์มท่าขนยางนะครับใส่เสื้อสีเหลืองเดินกอดอกอยู่นะครับ ได้ดูแน่นอนคืนนี้ครับ เอาละครับ ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับดูคู่ต่อไปนะครับได้ดูแน่นอนคู่ต่อไปเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับเจ้าหนึ่งประทายเจอกับเจ้าโด้ บักขามนะครับระหว่างเก๋ากับสดนะครับต้อง ว่าจะออกไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ